สิคือกันบ่นอ เมื่อเจ้าเลี้ยวมาทางอาย สิมีความหมายอยู่ในสายตาของเจ้าได้บ่ ผู้สาวไว้หาว สวยงามถึกใจกระดอ อยากได้ ได้นอ อยากได้ เจ้าเป็นหวานใจ สิเฮ็ดจังใด หัวใจ มักสาวสำน้อยหูปห่างสวยงามปล่อยลอย ใจลอยคอยหาแต่นาง หลงมัก ละเด อยากเส มาอยู่เคียงข้าง ย้อนนา อยู่ห่าง ย่านนางบ่มีเยื่อใย หากพบกับอายเจ้าได้สี่อย่าง ได้อายได้อ้าวเดินางได้แฟนเคียงข้างและได้สามี สิ่งที่สำคัญ คนคืออายหักจริงอีหลี หากเอาอายไปเป็นสามี ซอยอายแน่ติซอยอายลงคาน ร่วมสร้างตำนานนำกันโน ลา ของหักให้มันกองโลกาเอาจนเทวดาอยู่เมืองฟ้าเพื่อเลี้ยวมาเบิ่ง หักให้เป็นตำนานจนจ่ายมที่บ้านเพิ่นเห็นความเลิกซึ้ง ของคู่อยู่ไปจนถึง สัวฟ้าดินสูญสิ้นสลาย หากพบกับอายเจ้าได้ สี่อย่าง ได้อายได้อ้าวเดินางได้แฟนเคียงข้างและได้สามี สิ่งที่สำคัญ คนคืออายหักจริงอีหลี หากเอาอายไปเป็นสามี ซอยอายแน่ติซอยอายลงคาน ร่วมสร้างตำน นนำกันโนลา ของหักให้มันกองโลกาเอาจนเทวดาอยู่เมืองฟ้าเพิ่นเหลียวมาเบิ่ง หักให้เป็นตำนานจนจะยมพิบาลเพิ่นเห็นความเลิกซึ้ง ของผู้อยู่ไปจนถึง สัวฟ้าดินสูญสิ้นสลาย
เอออ่ะเป็นยังไงพี่น้อง <laughs> บรรดาทานบรรดาสายหมกมวลหมกซื้อทั้งหลายเนาะ ถ้าว่าหมกมวลหมกซื้อก็ติดต่อทั้งอนุกรรมการไปนอกก็ทานทรงจันทร์นี่นั่งอยู่นี่เนาะ ฮะ โบลายะ ใหญ่ห่างเนาะ อ่ะบรรยากาศเรานี่ทั้ง
เอฟซีเอฟซี
เจ้าภาพเนาะ
เอฟ ซีซาบันดงอยู่
ที่จัดเป็นเกียรติแก่ทั้ง คณะพรรคคณะปกครองเนาะ หรือว่าองค์การจะตั้งทุกคณะการทุกภาคส่วน มาหน่อยบ่เนาะทานเลขาเพิ่นนี่ทานในบ้านไหนเนาะ อาบรรยากาศลงห้องนี้จะไปเกียรติแก่ทั้งอา ในบ้านขันทองเนาะจากทั้งสีห้องน้ำบ้านบุญย่อ ห้องน้ำบ้านแววตา ห้องน้ำบ้านแววมณี เอ่อทานคำพี่ทานอินแปง อยู่ทางไหนเนี่ยเนาะ ขึ้นมาเปิดท่อแรกแห้งหมานัวเปิดท่อปฐมฤกษ์เนาะ
อื่นผักมือไปปักเป็ก
หาขอเฮเซอร์เนาะ เพิ่นมาแล้วบ่ทานขันทองเนี่ยเนาะทานบุญย่อ
เจ้าเราไม่ได้อยู่เนอะ
ทานแววตาทานแววมณี ทานคำพี่ทานอินแปงนี่มาแล้วบ่
คำบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้ก็ไปส่งโต๊ะส่งเต้นดิ
ถ้าว่ามาแล้วก็มาเปิดท่อแรกแห้งหมาเนาะห้องปฐมฤกษ์เนาะ อาขอให้เซิร์น
ฮัลโหล โดยแม่นแหละ
อาบรรยากาศลงห้องนี้ทั้งเจ้าฟ้ามันจะพิเกียรติแก่องค์การจะตั้งทุกขณการทุกภาคส่วน เนาะ โดยเฉพาะทั้งคณะพรรคคณะปกครอง
ฮะ
ทาน ขันทองจันทร์แพ่งศรีทานบุญย่อ
ลงดอกไม้
สอนศิลป์
โดยแม่นแหละ
ทานแววมณีโคตรกว้างทานแววตาลิ้นสุมพู่ ทานคำพี่ทานอินแปลงอยู่ทางไหนเนาะ
อ๋อมางานบรรทัดสูง
ขึ้นมาเปิดหอบแหลกแหกหมาน เนาะ
โดย
อาขอเฮเซิน
ฮะ โดย ลมได้วันนะ โดย